น่ะไอ้แร่อะไรวะไอ้ลูกเหลืองนั่นนะอิสผาลัม
ไร่อินทผลัมซื้อขุนแผนเนี่ย
ที่สุ ที่สุพรรณ
สองพันสี่ร้อยแปดกว่าเนี่ย
สามแสนหักครึ่งด้วย
นี่มีจานนะด้วยนะพี่
โอ้มีแบบนั้นดูดี หายาก
สร้างหลักสิบหลวงพ่อกวยสร้างแล้วไปหลักสิบ คนที่ครอบครองที่น่าเชื่อถือได้มีใครบ้าง
รู้อยู่คนเดียวอ่ะเจ้าของอินทผลัมที่อยู่สุพรรณอ่ะ ตรง สุพรรณน่ะก่อนถึงนั่นน่ะ ถึงสามชุกอ่ะเขาเรียกอำเภออะไร
ไม่รู้
สามชุกอ่ะ
มีแบบเนี้ยองค์หนึ่ง
คนเดียว ก็ซื้อสามแสน หักครึ่งซื้อต่อจากเฮียวัชระมาวัชระที่เป็นทำก่อสร้างอยู่ที่นั้นร้านก่อไอ้ร้านก่อสร้าง
ซื้อต่อขุนแผนตรงนี้
ใช่เพราะเขา
ของหลวงพ่อกวยเนี่ย
ถูก เพราะเขาเคยบอกบนไว้ว่า
แล้วอีก
ขอให้ปังขอให้ได้ขอให้ขอให้ได้สมสำเร็จในการอาชีพของแกพวกทำอินทผลัมส่งนอกได้ไง
อ๋อ
อ่ะ
ขอไว้
มีแกเจ้าเดียวที่ส่งนอกอ่ะ จากนั้นอ่ะ
อ๋อที่เสือไปทำไงเรา
ก่อนแกปลูกแกบอกมีคนทำว่าแกบ้าไง
เนี่ยผมอยู่กับอาจารย์เนี่ย
มีคนก็บ้า
ได้แล้ว
แกแกให้จับไม่เฉยนะแกบอกว่าเกิดได้จริงจะซื้อ
อืมอืม
ซื้อ
อืม
จับไม่เฉยคือยังไม่ครอบครองมามามาส่งออกปั๊บแกซื้อเลย แต่สิบปีแล้วนะปีที่แล้วนะ
อืม ผมก็ ไม่รู้ละผมได้เงินผมซื้อพี่อะจอตะกรุดอะ ห้าหมื่นอีกแปดหมื่นก็โอเคอยู่นะ แล้วพี่บอกว่าผู้ว่า อดีตผู้ว่า ซื้อครอบครองไว้
ใช่ แต่แกบอกเกษียณแล้วเราเราไม่เอ่ยแกไง
อืม อ๋อ
เราไม่เอ่ยชื่อแก
อดีตอดีตผู้ว่าแล้วกันซื้อไว้ ก็ไม่ให้ใครเหมือนกัน
โอ้เขามีตังค์อ่ะ ลูกแกแต่ละคนจบด็อกเตอร์อ่ะ
โอ้ย
ด็อกเตอร์แล้วเขาจะเขาจะขายทำไมอ่ะเขามีตังค์อ่ะ
นะฮะนี่ก็อยู่กับอาจารย์อยู่กับอาจารย์
พระเลิก
โอ้
พระเลิกคนนะไม่คนเลิกพระนะ
ขอให้ได้หลวงพ่อจะเลี่ยมทองให้เลย
มันต้องเลี่ยงลำก็เครื่องอ่ะ พระท่านไม่ไม่ใช่ว่าเมตตาคนอย่างเดียว เป็นทางเจ้าคนคนด้วยนะ
ใช่ คุณป้าก็อยู่ ส่วนผสมมาจากอะไรพี่
พวกคัมภีร์โบราณไง
ของเก่าอะ
เข้า โบราณ คัมภีร์ท่าน จากพระอาจารย์ท่านมั่ง จากพระอาจารย์ท่านด้วยแล้วก็จากนั้นด้วยจากตำราโบราณด้วย
สองสี่แปดห้าได้ไหมเก้าศูนย์
ได้ยุคเจ็ดขวาง
เจ็ดกว่า โอ้โหนั่นกำลังหนุ่มเลยเด้
ใช่คัมภีร์คัมภีร์ท่านศึกษาช่วงนั้น มันก็เริ่มมาเริ่มทำมาเมื่อปีแปดห้า
คือต้อง ก็ต้องว่าวิชาอาคมกำลังร้อนเต็มที่เลยตอนนั้น
ปีแปดห้าเริ่มทำแล้วช่วงนั้นช่วงสงครามอินโดจีนไง
อืม
เลยทำขึ้นมา
นะ โอ้โหนะนี่คือขุนแผนในตำนานของหลวงพ่อกวยนะครับปีพศอะไรนะอาจารย์แปดกว่า
แปดกว่า
โอเค